นี่ครับผม ตัวนี้ครับ สองกุกเต็มคูอ่างครับผม เดี๋ยวผมจะให้เบิ้งครับ เอาครับ เอาเบิ้งครับผม นี่ครับ ตัวนี้ครับ หนึ่งตัวนี้ครับผม นี่ครับ แล้วนกบ่ทันตัวนี้ครับ ตัวนี้ขึ้นเอาก้อนครับผม ตัวใดจดก้อนมันเอาก้อนครับนกตัวนี้ครับ นี่ครับผมเมืองไรครับ สองกุกเต็มคูอ่างทั้งเทียกับซีครับ นี่ครับผม เบิ้งครับเดี๋ยวตัวนี้จดเบิ้งครับ นี่แหละครับ